กรชาวนากว่า 4.68 ล้านครัวเรือนฟังด่วนนะคะ วันนี้ทางช่องจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม อัปเดตข้อมูลข่าวสารเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 นะคะ ถึงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรครั้งนี้ และในส่วนของแผนการจ่ายเงิน รวมไปถึงคุณสมบัติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา เกษตรกรชาวนาแบบไหนต้องลงทะเบียนอย่างไร ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ซึ่งล่าสุดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้สบายใจได้นะคะ โครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท จะนำเข้าที่ประชุมนบขอีกครั้งหนึ่งต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์อย่างไร แล้วก็ขั้นตอนการจ่ายเงินแบบไหนติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทั้งช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทภาพพัฒนาคุณภาพข้าวปีการผลิต 2566/67 ซึ่งมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรกว่า 4.68 ล้านครัวเรือน ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาท ช่วงระยะเวลาในการดำเนินการจ่ายเงินตามแผนเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือตั้งแต่พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 เลยน้องเกษตรกรท่านไหนจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือมาดูคุณสมบัติกันเลยค่ะ คุณสมบัติท่านต้องเป็นเกษตรกรนะคะ ที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2566/67 และเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยนะคะ รอบที่ 1 ส่วนแผนการจ่ายเงินนะคะ ถ้าหากมีการอนุมัติผ่านจากนบขชงต่อเข้าครม.บอร์ดธกส.ประชุมเตรียมจ่ายเงินนะคะ ในส่วนของท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ยืนยันผ่านสื่อมวลชนนะคะว่าจะมีการดำเนินการจ่ายเงินก่อนปีใหม่นี้แน่นอนนะคะ แต่จะออกมาในรูปแบบไหนต้องรอนบขยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับแผนการจ่ายจะมี 3 ขั้นตอนดังนี้นะคะ คุณผู้ชมฟังด่วนเลย 1 ก็คือทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะเขาจะนำรายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมดเลย 4.68 ล้านครัวเรือนในปีการผลิต 2566/67 ส่งต่อให้ธกส.ที่สำนักงานใหญ่ เมื่อธกส.ได้รับข้อมูลจากทางสำนักงานใหญ่เรียบร้อยก็จะมาประมวลผลแล้วก็โอนเงินตามบัญชีของเกษตรกรที่มีการดำเนินการแล้วก็ มีการทำธุรกรรมทางการเงินกับทางธนาคารธกส.ไว้ เมื่อมีการโอนเงินในแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละจังหวัดนะคะ ก็จะมีการสรุปแผนในการจ่ายเงินประมวลผลส่งต่อให้กรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ในลำดับต่อไป เพราะฉะนั้นฝากเตือนประชาสัมพันธ์พี่น้องคะกะในส่วนของทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมีความสำคัญมาก อย่าลืมปรับปรุงอัปเดตให้เป็นปัจจุบันเพื่อรอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ เอาละค่ะ ยังคงต้องลุ้นเกาะติดในส่วนของการประชุมนบขต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ แต่อย่างน้อยพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ยังคงมีความหวังค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ